แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสัตย์ศรีนิพา คุณสายฟรี วี แปด และคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กลับมาแล้วว่าการจัด deck นะครับผมนะก็ได้ดู อันนึงที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยอย่างลูอาร์ตไป เนื่องจากว่าในชุดนี้มันไม่ได้ออกแค่ลูอาร์ตไงมันออก unit อื่นๆมาด้วยนะครับ ก็แอตโตเลยขอทำในส่วนของตัว unit อื่นๆด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีอันที่แอตโตสนใจเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ โอเค Shadow Paladin ครับ สายที่มากับลูอาร์ตในชุดก็คือ Raging นะครับ Form Dragon นั่นเองก็ ประมาณนี้ครับ โอเค ไปดูกันคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันว่าตัว deck มันมีอะไรเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวเริ่มก็เป็นตัวเริ่มกินสองแหละ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ทีนี้เราจะใส่เป็น พี จี จี นะ เราไม่ได้ใส่ในส่วนของ พี จี Revenger นะครับ แล้วก็จะใส่ทิ้งไตแค่สามนะ เพราะว่า deck มันอ่าต้องเรียกได้ไงอย่างหลักๆ จะมีตัวให้เราทิ้งไตเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ มันจะมีตัวที่เล่นกับติด Revenger เล่นกับ Raging นี่แหละ อย่างเช่นตัวนี้เมื่อลงมาถ้า Vanguard เราเป็นเกรดสามหรือมากกว่าติด Revenger counter blast หนึ่งหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ Vanguard ขึ้นมือ คือถ้า van เรายืนเป็น Raging อยู่แล้วอะเราตัวนี้ลงก็ search Raging ขึ้นมือไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีโดลีนนะครับ โดลีนก็เอามาคู่กับบัตดาครับไว้หงาย dam เพราะตัว deck ไม่มีหงาย dam ครับ แล้วมันมีตัวใช้ dam ด้วยนะครับ มาที่เกรดสองครับ ต้องบอกก่อนว่า มันขึ้นอยู่เกรดสองกับเกรดสามเนี่ยมันขึ้นอยู่วิธีการเล่นของแต่ละคนด้วยนะว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ให้ดูกันก่อนอ่ะตัว main ของมันอย่างตัวเนี้ย Abyss Revenger อย่างเงี้ยนะครับนะไอ้ Revenger Darknet Darknet Angel อย่างเงี้ย Darknet Angel นะครับ มันมีบอกว่าเมื่อมันถูก retire นะครับเราเราก็สามารถอ่าถ้า van เป็นเกรดสามมากกว่าเขาหนึ่ง search Revenger จากใน deck ลงมาได้ แต่จบ turn ตัวนั้นจะตายนะครับ ซึ่ง ไอตัวเนี้ยก็ทำให้ Raging อ่ะเป็น combo ที่ทำให้ตัวของ Raging Form ลุกสองรอบได้ <coughs> นะครับ ก็ เป็น combo หนึ่งที่ควรติด deck ไว้นะครับ ตัวต่อมาตัวนี้เอาไว้หา Raging จะบอกเลยว่าเมื่อโจมตีถ้า van ติด Raging จะตี สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อจบ turn เนี่ย ถ้า Vanguard ติด Raging counter blast หนึ่ง retire ตัว อ่า retire ตัวมันเอง แล้วก็หา Abyss Dragon นะครับ ที่มี skill Limit Break สี่ขึ้นมือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Abyss Dragon เป็นไง ทีเนี้ยมันจะเหลือพื้นที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่นอ่า Phantom Abyss นะครับ ก็ให้เราใส่บัตบัต Dark Abyss แต่ทีเนี้ยมันต้อง balance ดีๆตรงที่ว่า มันจะต้องมี Blaster Dark ธรรมดาไว้เล่นกับโดรีนหงาย dam หนึ่งชุด แล้วก็ Blast Dark Abyss ซึ่งถ้าจะจะใส่ Blast Dark Abyss จริงๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องหันลงกลับมาดูเกรดสี่ว่าตัวไหนที่มัน combo กับ Blast Dark Abyss ได้บ้างนะครับมันก็เลยต้องมองหลายมิตินิดนึงหรือจะหาแค่ Abyss Dragon แล้วก็ใส่ตัวนี้น้อยลงก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่แต่ว่าหลักๆจริงๆคือถ้ามันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปเล่นกับอะไรนะครับนะก็ได้ทั้งสองแบบแต่อันนี้ถ้าแบบว่าเอ้ยไม่มี Abyss นะครับก็สามารถจัดแบบนี้ได้ก็จะดูย่อมเยาวกว่าเพราะเอาจริงๆถ้า เราจากที่เราเห็นอย่างเงี้ย Triple Rare อย่างเงี้ยมันจะมีแค่ในส่วนของ Butter Dark กับไอตัวของ Raging หลักๆนะที่ต้องใช้แต่ถ้าสมมุติเราใส่ Abyss มาแล้วใครแบบไม่เคยเปิดซองแล้วได้ Abyss อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ mage มาด้วยต้องไป craft อีกโอ้โหก็ก็เยอะเอาเรื่องอ่ะคือตัวตัว main สี่ Blast Dark สองเงี้ยมันก็อีกหกใบนะครับนะโอเคแล้วก็ทีนี้ไหลมาที่เกรดสามมี Raging สี่ใบอยู่แล้วเนาะแล้วทีนี้มันมีฮิวสี่ใบครับแล้วก็จะมีตัวอื่นอีกนิดนึงนะครับซึ่งจะเป็น Revenger ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือมันเป็น Abyss Dragon แต่ข้อเสียของมันคือมันไม่มี skill Limit Break สี่ครับก็เลยทำให้เทคมันก็มีแต่ text ในช่อง van ด้วยบอกว่าเมื่อ ride นะครับเมื่อ unit เนี้ย ride อ่าทับ Revenger counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็หา Raging Form Dragon บนมือมา ride แทนตัวมันแล้วก็เอาตัวมันขึ้นมือนะครับซึ่ง แน่นอนครับ มันหาของขึ้นมือนะครับแล้วก็ตัวต่อมาไอตัวเนี้ยเอามาใส่ได้นะถ้าใครมีเยอะก็มาใส่ได้กับตัวอ่า Desperate Dragon นะครับก็เทคช่างมันมันเป็นมันมี skill Limit Break ครับแล้วก็เป็น Abyss Dragon ที่เป็นเกรดสามนะครับซึ่งแน่นอนพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันจะเข้าเงื่อนไขของไอ้นี่นะครับไอ้นี่ก็จะได้ไอ้นี่ก็จะได้ด้วยเพราะว่ามันบอกแล้วว่าถ้า Vanguard เป็น Raging ปุ๊บ retire ปุ๊บใบหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ heal สี่ถ้าใครจะเล่น Abyss อ่า Phantom Abyss แล้วกันคือแม่งชื่อ Abyss หลายตัวเลย Phantom Abyss นะครับก็ให้เอา heal อะออกไปเลยก็ได้ครับแล้วก็ใส่ไอ้ตรงสองตัวเนี้ยใส่เป็น Blast Dark Abyss นะครับแล้วก็ Phantom Abyss มาใส่แทนสี่ตัวนี้นะครับก็ได้เช่นกันนะเออจริงๆก็ได้เช่นกันแล้วก็ไหลมาถึงในส่วนของโซน stride นะครับโซน stride ก็ ก็ต้องยอมรับแหละ มัน deck Raging อ่ะมันก็ต้องใส่ Raging ด้วยจากว่าจริงๆอ่ะถ้าเราไปมองกันจริงๆอ่ะ Raging มันไม่ได้มี skill หงายตัวเองแต่ถ้าเราดูที่ภาพสภาพ skill อ่ะ Raging มันเอาตัวเองจาก stride มา ride ใหม่ก็คือต้องมีสองใบนั่นแหละนะครับเทคมันบอกว่าในช่อง vanguard Limit Break สี่ครับเมื่อโจมเอ่อถ้าหาเราเป็น Raging นะครับโจมตี อ่าเมื่อมันโจมตีแล้วฮาร์ดเป็น Raging มันจะได้รับความสามารถในช่อง vanguard เมื่อจบการต่อสู้เขาหนึ่ง soul หนึ่งนะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดสองใบที่เป็นเกรดสามเผ่า Abyss Dragon เราถึงใส่ Abyss หมดเลยไงนะครับแล้วก็ retire rear guard สองใบ พอ retire rear guard สองใบเสร็จปุ๊บนะครับนำ unit เนี้ยเข้าสู่ G Zone ในสภาพหงายหน้าแล้วก็ stride ตัวมันเองใบอื่นที่อยู่ใน G Zone อ่ะมา stand แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบได้ลบหนึ่งแต่ผลตอน stride ทับจั่วจะไม่เกิดนะครับแค่นั้นเองก็ แน่นอนครับ คือมันต้องมีอย่างน้อยสองใบถ้าใช้ combo นี้ได้ต่อหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ต้องมีอาบิดดากอนบนมือสองใบ มี rear guard อีกสองตัวนะครับ แล้วก็จะต่อมาก็จะเป็นสเปคสเปคดุกครับ ขอเรียกสเปคดุกแล้วกัน มันสเปคเทิลบัสเตอร์เราเรียกสเปคดุกกันจนชินแล้วดุกดุกสองใบนะครับ ก็เอามากดคีเฉยๆเอามาหงายตัวเองจะได้ได้คีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ลุกมามีสองคีแล้วก็ dam หนึ่งใบครับ แล้วก็เกเซอร์ธรรมดาสามเอานี้ก็มากดคีกด stride แรกแล้วก็มากดคีเลยนะครับ แล้วก็ Phantom สองใบเอาไว้เป็นท่าปิดแค่นั้นเอง ก็อา trigger เป็นดอเก้าครับ ใช้ของเยอะนะครับผมนะ ข้อ deck เนี้ยวิธีการเล่นของมันนะจริงๆ ก็คือต้องรอจนกว่าจะ limit break แล้วยืน van เป็น Raging แล้วก็อมการ์ดเกรดสามไว้บนมือเรื่อยๆให้ได้นั่นแหละ ซึ่งไอ turn ที่มันจะต้องใช้ Raging เนี่ย ถามว่ามันใช้ง่ายไหมระดับหนึ่งคือมันใช้ง่ายมันไม่ได้ใช้ยากนะ แต่นะครับ แต่ก่อน แต่คือว่าถ้าการจะใช้มันจริงๆอ่ะ มันต้องมีอาบิดบนมันต้องมีเกรดสามบนมือกี่ใบอะช่อง van มีเกรดสามหนึ่งใบ มีเกรดสามอีกสองใบอยู่บนมือ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าเกรดสามเป็น trigger พอเกรดสามเป็น trigger เสร็จปุ๊บอะมันทำให้มีความเล่นยากในตัวมันเพราะว่า จะทิ้งไตก็ต้องใช้เกรดสามหรือว่าตัวทิ้งไตอะแต่พอจะจะจะให้ไอ Raging ลุกก็เทคเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อแอบใช้เกรดสามเปลือง trigger มันขึ้นมือลกจนเกินไปอ่ะเออประมาณนั้นนะครับ และจริงๆอ่ะทีเนี้ยถ้าเรามองว่า Heart มันติด Raging โจมตีครั้งแรกลุกกลับขึ้นมาได้ มันถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้บอกว่า skill เนี้ยเป็น once per turn ด้วยนะ มันก็แค่บอกว่าให้เอาจาก G Zone มา ride และได้ลบหนึ่งคือถ้า cost เราพออ่ะเราก็สามารถทำมันได้เรื่อยๆด้วยนะนะครับ คือทำได้เรื่อยๆยังไง ตรงที่บอกว่า เมื่อมันโจมตีใช่ไหมถ้า Heart เป็น Raging counter blast หนึ่ง soul หนึ่งทิ้งการ์ดบนอาบิดบนมือสองใบ แล้วก็ retire rear สองถ้าเรามี rear guard สองใบ ถ้าเรามี rear guard เต็มสนามเท่ากับเราจะมี rear guard ห้าใบก็ขอให้เรามีบนมือมีการ์ดเกรดสามที่เป็นอาบิดสองใบนะครับ และ Heart เป็น Raging แค่นั้นเอง แล้วมี rear เต็มสนามอย่างเงี้ย เราก็ทิ้ง เราพอเรามันตีเสร็จมันพอมันโจมตีเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวมันกลับ แล้วเราก็จ่าย cost จ่าย cost มันก็จะกลับมาใหม่ ได้ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ตี แล้วก็ไปกินตัวที่เหลือ ถ้ามีอีกสองใบก็จ่าย แล้วมันก็กลับขึ้นมาใหม่ คือเอาจริงๆอ่ะ ถ้ามองกันในแง่กว้างๆอ่ะ deck มันจะลุกได้สองครั้งสามครั้งสบายๆนะ แต่ว่าพอมันลุกครั้งที่สามอ่ะ drive จะลบลงไปจนเหลือหนึ่ง drive หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้บอกเลยว่าวงเล็บเลยว่าไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ใน Zero เราไม่ไม่รู้ว่ามันจะมอง stack อย่างเงี้ยเป็นยังไงว่าลบหรือว่าไม่ให้เปลี่ยนตัวแล้วมันก็เหลือแค่สอง drive เท่าเดิม แต่มันลุกหลายครั้งได้ แต่ข้อเสียที่พข้อเสียที่ตามมาของ deck นี้คืออะไรครับ คือ trigger ที่โดนเผาผลาญออกไป คือต้องต้องอยากให้ทำความเข้าใจอย่างนี้ว่าพอเกรดสามมันเป็น trigger แล้วเกรดสามมันต้องเอาไปใช้อ่ะหนึ่งคุณต้องเอาไป ride เกรดสามสองคุณต้องมีอาบิดบนมือ Trigger คุณแทบไม่เหลือแล้วนะครับอ่ะถ้าสมมุติว่าเรา life ไปหนึ่งตัวอย่างเงี้ยเราจะเหลือ unit กี่ตัวล่ะ เหลือสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือ unit อยู่แปดตัวแปดตัวเป็น trigger ไม่ไม่รวมกรณีเราเช็คแล้วการ์ดพวกนี้ตกลงไปใน dam อีกถ้าเช็คเป็นถ้าเช็คได้ อ่าได้เช็คทำการได้เช็คมันก็ตก dam text ก็ใช้ยากทำการ damage check ก็ลง dam ไปอีกนะครับก็เอาจริงๆครับอ่า ไม่รู้ว่ามองแล้วมันอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่าเพราะว่า มันลุกขึ้นมาแล้วมันก็ลุกดีๆได้อยู่ประมาณแค่ครั้งเดียวถึงจะบอกว่ามันจะสแปมลุกไปเรื่อยๆได้ก็ตามแต่ว่าการลุกดีๆของมันก็ลุกได้อยู่ครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดกรณีเล่นโชคดีน้องๆโชคดีตีตาเซฟตาเซฟเอา van ตีใส่ van ปุ๊บนะกินสองกินสองทิ้งสองลุกบนมือมีพอเอา van ตีใหม่ปุ๊บตีเสร็จเหมือนเดิมใช้ skill เดิมตีคว่ำหนึ่งบาสหนึ่งนะครับกินสองทิ้งสองลุก มาสามรอบตีอัด van เขาได้มันก็เป็นท่าปิดที่งดงามท่าหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าก็นั่นแหละคือ deck เนี้ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียในเรื่องของการใช้ trigger ทรัพยากร trigger พอเกรดสามมันเป็น trigger ทรัพยากรมันเลยใช้เปลืองไปเอาจริงๆอ่ะถ้าเราจะใส่ Abyss อ่ะมันก็ถือว่าดีเพราะว่ามันจะได้เพิ่ม Abyss Dragon อีกสี่ใบ มันก็จะมีโอกาสเอาพวก heal มาทิ้งแต่พอเราเอา heal เป็นอย่างนั้น อัตราการป้องกันของเราก็จะลดลงไปอีกนะครับ deck กราฟของ deck มันจะถูกลดลดทอนลงไปเรื่อยๆอ่ะเออต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ deck นี้เนาะก็หลักๆใครที่ชอบมันหรือว่าใครอยากอยากลองเล่นมันถ้ามีแบบเปิดได้หรือของเหลือก็ ลองเอานำจัดมาเล่นดูได้ครับมันใช้ของเก่าค่อนข้างเยอะอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้ครับผมเราคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรานะครับอยากสนับสนุนพวกเราเพียงเดือนละห้าบาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะผมฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผมสวัสดีครับ